ครับ
เพชรน้ำทิพย์มวยหัวชัยวัฒน์ครับ
อ่าไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเดือนหนึ่งเต็ม
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อยู่ที่อุบลเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั่ง
ใช่ครับ อาจารย์ปานเด็ก
แล้วเพื่อพี่ๆเพื่อนน้องในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็เกือบห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เอ่อ แทงเข่าเนี่ยครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าเราใช่ไหม
ครับ
อ่าพรเพชร เคยต่อยกันมากี่ครั้ง
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ตะวันนาครับ
ตะวันนาเป็นไงบ้าง
ผมชนะครับ
เคยชนะเขามาวันนั้นชนะแบบไหนขาดเลยหรือเบียดกัน
ชนะ ขาดครับ
ขาดเลยเขามวยสไตล์อะไร
ก็มวยฝีมือเตะขาต่อยหมัด
วันนี้มาเจออ่าวันนี้มาเจอกันใหม่แต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันแล้วนะ
ครับ ใช่
อันนั้นที่เราต่อยไว้นานยังปีนึงได้เนาะ
ก็เกือบเกือบครับ
ตะวันนาอ่าแต่วันนี้มาเจอกันใหม่วางเกมวางแผนไงดี
ก็ ไปเรื่อย
ก็ต่อยตามตาตาเราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นก็ไปทีทีเนาะแต่วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง คิดว่าวันนี้มาย้ำชัยนะได้ไหม
น่าจะย้ำชนะ
อ่าตั้งใจเลยไม่เขาเกิดเลยว่างั้นเถอะ
มันเกิดครับ
<laughs> และล่าสุดเราต่อยไปไหนมา
เอ่อที่กาฬสินธุ์ครับ
ที่กาฬสินธุ์นั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เวทเท่าไหร่
สี่สิบหกกิโล
สี่หกก็วันนี้ก็ต่อยสี่หกเหมือนกัน
ใช่
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินเท่าไหร่
เกินอยู่ จุดสี่
จุดสี่นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะที่นี่เคยมาต่อยยังราชดำเนิน
ยัง
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นเปล่า
ใช่ครับ ก็นิดนึงครับ
ไอ้แต่ตอนนี้ทำตื่นเต้นนะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องห้าด้วย
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชัยนะ
ได้ครับ
เอาไปฝากที่บ้านเลยนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สามกิโลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบไฟ
คนจังหวัด
อุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ให้ติดตามชมคืนนี้ครับคู่แรก
อ่าช่องห้าถ่ายทอดนะเอานี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ